แต่ว่าคืนก่อนน่ะฝันคืนเลขออกฝัน ว่าเขาเจ้าเอาประกอบมาให้
ครับ
แม่ยิงเอามาให้ประกอบกับซองขาวนี่ซองหนึ่ง ก็ประกอบถุงหนึ่ง ถุงนั่นนับได้ละ9หน่วย ประกอบ กับซองซองหนึ่งเอาใส่ผ้าขาวมาซะ
ครับ
เอาทอดไป
ครูบาสิตีเป็นแนวใดล่ะประกอบครับ
จัก ยังคิดบ่ออกอยู่
ประกอบกลมๆกับบ่วันศูนย์บ่ครับ เพิ่นให้เก้าหน่วยบ่ครับครูบา
แม่น
วันว่าได้ประกอบเก้าหน่วย อันนี้ฝันต่อหางเลขเนาะครับเนาะ
แม่น
มื้อเลขออกเลย
แบบ มื้อเลขออกนะครูบาฝัน
กลางคืนก็มาฝันเลย
จักสิแปลจังไดยังว่า เอาสิไป
ครับ
เอาแบบถูกเลย โอ้เอาเลขสองตัวก่อนเป็นหยังวะ สามตัวไปทีหลัง
ครูบาตีเป็นตัวใดครับ
ว่าสิเฮ็ดอันนี้ซะก่อนสำหรับ ว่าสิไปเอาเลขนี่ซะก่อน เลขสองตัวนี่ซื้อบ่ยากแล้วเอาแบบถูกเลย
ครับ
เดี๋ยว มันจะเอาเลขสามตัวก่อนนะ <laughs> ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ให้ทั้งสามทั้งสองโลดครูบาให้มันเต็มสูตรไปโลด
มันตีมันสิเป็นเลขหลายตัวนะ
เอาตัวมันถึกเลยล่ะครูบา
เขาบอก
ครับ
เขาบอกตัว ขึ้นอยู่ไม่เท่านี่ขึ้นอยู่นำทาง เอ๊ะเลขตัวใดวะเมื่อคืนนี่ เลขสองตัวนี่
ฝันคืนแรกเพิ่งเอามาบอกเป็นตัวบ่ครูบา
บ่ยังว่าฝันได้ประกอบกันยังว่า
อ๋อฝันในประกอบเข้าหน่วย
คือฝันเป็นตัว ฝันเมื่อคืนนี่ฝันเป็นตัวกันยังว่า มันจื้อบ่ได้เขาถามสุดทางกันยังว่าโอ้เดี๋ยวครูบาจื้อยังบ่ได้วะ
ฮัลโหล อัน แม่ย่าเราเฮ็ดสังฆทานอีกในชุดหนึ่ง
เฮ็ดสังฆทานแบบครูบาเว้าน่ะผู้ขวัญสุเจ้าอยากโชคอยากลาภ
อันใดคะ
เมื่อกี้เห็นบอกเขา บ้านครัวซุ้มเขายายนี่เขาถือมัดบ้าน กุ้มเขายายเกณฑ์
อันก็บ่แนะนำเนี่ยเนาะค่ะจะอัน
ครูบาบ่ได้บอกกับเจ้าได้เลข16แต่เขาเบิ่งนำมานี่แหมตะโนก็บอกกับเจ้านะ ครูบาลืมเขาเลข16แหม
สังฆทานอันนี้บ่เฮ็ดคือน้องอันนี้บ่ค่ะ
แม่น แต่เจ้าเฮ็ดให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็เขียนผู้อุทิศให้คือเจ้านี่อุทิศเขียนอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนี่สิ แล้วเขียนชื่อเจ้ากรรมนายเวรมาตั้งหากครูบาสิบังสกุลให้นะ บังสกุลวันนั้นก็ได้รับวันนั้นผู้ใดเฮ็ดออกไปคือ เต็มร้อยเลยครูบาบอกเลย
แม่ค่ะมื้ออื่นหนูสิแต่งมาใหม่ดอกค่ะสาธุบาหนูสิเอาแบบนั้นหนูสิเอาแบบครบเลย
มันสิได้เต็มร้อยถ้าครูบาเฮ็ดไปเพราะว่า ครูบาอาจารย์ครูบาเพิ่นวัดป่าเพิ่นก็เฮ็ดแนวนี้อันนี้ครูบาแนะนำ อันเสียข้อนี่ครูบาบ่อยากแนะนำดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้หยัง
บ่ค่ะ
เอามีแต่กระทงสี่เหลี่ยมเนาะจังสิเอาไปตั้งจักเพิ่นสิมาเอาหยังอะแหม
เอาแบบนี้เลยแม่นบ่ อืมก็นั่นล่ะซุหนูก็บ่ฮู้เนาะ
อันนี้คือเขาได้รับเลย
ครูบาก็แนะนำเนี่ยค่ะก็อยากได้นี่ล่ะเฮ็ดก็อยากให้เพิ่นได้
ก็แนะนำนี่ล่ะนี่
ถ้าเฮ็ดสังฆทานก็มีโชค
<laughs> จังบ่ได้ว่าสิเอา
งวดสิมานี่คือถูกเลยคำอยากได้เลขก็ได้ครูบาว่าแล้วก็เฮ็ดหยังก็ทำเหตุการณ์เฮ็ดงานก็ประสบความสำเร็จคือเจ้านั่นผัวเจ้าสิลงพยาบาลมาหาครูบานี้
เอ อสา
บ่มีเงินมาหาครูบานี้
น่า
บ่แม่นว่าให้ยืมเด้ครูบาเอาให้ไทบ้านเอาก็ได้นะแต่ว่าต้องเบิ่งคู่แข่งเด้
น่า
คู่นั่นสิมีเก้า
ครับ
แต่ครูบาบ่บอกเพราะว่า ถ้าบอกแล้วครูบาสิบ่เฮ็ดอันนี้นะ มันสิหลายโตเข้าใจบ่
อืม
คือเมื่อกี้นี่ไปเอาเลขมาจะมาเฮ็ดอันนี้นะ ให้จะบุญธรรมมาคุมส่วนเฮ็ดเพิ่นบอกจะเฮ็ดจังได ทีแรกครูบาว่าสิบ่เฮ็ดเด้ เขาบอกนั่นยามกลางเว้นน่ะเขามาบอกนั่นยามมื้อเช้าน่ะเขามาบอก
บ่ได้ไปกลางปูน
ครับ
755ยามมื้อแลงมามีผู้หนึ่งมาบอก44ว่าซั่นว่า
ครับ
44นี่ลงล่างนะ ทีมลงล่างเลย
ครับ
ครูบาเลยว่า445เอ้า จัดเลยนะ เมื่อคืนนี้เขาบอกมาบอก44
เป็นโตว่าคือตีเอา
เขาก็บอกเป็นตัวนี่นะโอ้ครูบาบ่ตีเลขเทื่อเด้
จ้า
ส่วนมากเพิ่นมาบอกเป็นโตเลย
ครูบาบ่เคยตีเนาะ แม่น
เป็นโตละ
เมื่อวานนี้ก็เจ้าบอกนั่น755ตัวเดียวนี่ครูบาจนว่าสิซื้อแหละ
ครับ
ครูบาว่าโอ้ถ้าเบิ่ง ถ้าให้ลอตเตอรี่เขาออกไหม
ครับ
มื้ออื่น วันจันทร์เขาก็ออกแม่นบ่ลงเพลง วันอังคารจึงสิออกเลข เมื่อคืนเขามาบอก44แต่ว่าเลข44เขาบอกแต่44เด้เขาโยนลงล่าง แต่ในมื้อเช้าเขาบอก755 3ตัวครูบาเลยบอกโอ้ยอย่าว่าเด้อออก44ล่าง55บนครูบา
ครับ
เขาบอกมันสองคนบอกครูบาก็เลยเขียน44ลงนำ ตามจริงก็755ตัวเดียว
ครับ
มันแต่ว่าอาจารย์ใดก็อยากเขาสิเน้นเลขพศไว้ก่อนแม่นบ่แต่ครูบาสิเอาตามเขาเจ้าบอกไหม
เคยแม่นมือใดนะมือสิออกเลยบ่
เป็นได
ครูบาบอกวังหันบอก
เมื่อกี้นี่เมื่อสิออกมาบอก998ตัวจังว่า โอ้ย998ย้อนสูงครูบา
จังว่าแต่ว่า61นี่บอกก่อน998
ใส่
มือเดียวครับ
61อันนี้เอานี่เฮ็ดเอาเด้
เอาของดีแม่มาเฮ็ดเอาอยู่นี่
วันนี้เฮ็ดวันจันทร์เลขออกวันพุธเนาะ
ครับ
ครูบาเฮ็ดเลขวันจันทร์อันนี้มันได้16ตัวเดียวสวดจังไดก็บ่ขึ้นแต่16แล้วก็แล้วเลย มีแต่เทียนปิวซื่อๆแหมมันลมพร้อมแหม ในกลางคืนครูบาฝันว่า เลข3ตัว998ว่าซั่นว่า บัดนี้มันซื้อ998มันเต็มบัดนี้เขามาซื้อ997ในบ้านนี่ก็มันสิถูกนั่นก็16นี่ล่ะ คุ้มหมู่11ถูกแท้ๆ16 นั่น
บอกเนาะคนบ่ได้
โอ้แสดงว่าบ่ถือหลายเนาะครูบาเนาะ
ว่าได้ทั้งบนทั้งล่าง โอ้ถูกหลายแล้ว ของเจ้ามาไล่สดอยู่3ชั่วโมงพุ่นเนาะ
ครับ
เขาก็เบิ่งน้ำนั่นแล้ว พุ่นซุมเขาจะจอกจะจิตพวกเขาก็ยังถูกเนาะ
ครับ
อันที่เขาพาครูบาไป
ครับ
เขาละส่วนเขาละสิว่าพาไปเขาหาของไว้เขาจะพาไปเอา
ครับ
แต่ ครูบาว่าทำไปคือเตรียมไว้เรียบร้อยไปคือครูบาเฮ็ดแล้วก็มาได้ครูบาบ่ไปถ่าครูบาเว้านะ เพราะว่า
ครูบาเฮ็ดหม่องเก่านี่เดี๋ยวผมจะเตรียมผลไม้เก่ายางมาให้ครูบาเฮ็ดวันอังคารคือ
ของจะรวย
มื้ออื่นวันอาทิตย์มื้อฮื้อ วันอังคารนะครับวันอังคารจะถึง
ผู้หนึงก็สิบ่บอกนี่บ่แม่นหยังดอกครูบายังบ่ได้เฮ็ดอันนี้นะ
ครับ
อันนี้มันเป็นเลข44มันก็ผู้หนึงบอก อันนี้3ตัวก็อีกผู้หนึงบอกมันก็เป็นเลขขึ้นเลขลงซื่อๆแม่นบ่ ไปซื้อ44กันไว้แต่อย่าลืมได้เลขตัวเก่ามันออกได้ตลอด
ครับ
ผมแม่นครูบาเว้าเด้ แต่ว่าครูบานี่เว้าซื่อมั่นใจขนาด755นี่เขาบอกเลย
ครับ
เอาเงินมาให้755บาท
ตัวนี้เอาเงินมาให้
ครับ
นอนมื้อเช้าวานนี้ เขาเอาเงินมาให้เลย755บาท อย่าว่าเด้อออกหาหนึ่งครูบาเว้า
ครับ
1กับ1กับ7เป็นตัวเดียวกันแต่ว่าเขาบอกแล้ว755บาทนะ
เขาบอกพร้อม755
เขาเอาเงินมาให้
ครับ
นี่เด้อเงิน755บาทครูบาก็ลุกเลย ลุกมาครูบาก็ย่างไปหาตะปียังบ่ทันเมื่อซ้ำครูบาไปนอนน่ะ เจ้ายังบ่ทันเมื่อนี่เขาลงไปเล่นอยู่หันข้าวนึง หัวครูบาก็ลงไป755บาทแต่1กับ7มันตัวเดียวกันถ้าลงคือลง15นะ
ครับ
แม่นครูบาเว้าได้ เขาบอกสิล่ะบัดนี้เมื่อคืนกับเจ้าเอาเลข44มา คือจังยืนอยู่เทิงขัวไหมเทิงสะพาน คือจังท่ากฐินบอกอย่างนั้นเขาก็เลยโยนเลข14เขียนใส่กระดาษโยนลงไปทางขุนโกนหัว
เอาขายเลข
14
<laughs> เห็นไปอันนี้ก็โอ้
ครับ
นึกว่าเป็นขายเลข
ครูบาก็เลยว่าเอาเลข 55 คนที่ซื้อ45แม่นบ่45
ขายเลขพร้อม
54 56 57ไปสั่นไหมเขาซื้อไหม
ทาเก็ต ครับ
แต่เขาให้ครูบา 755เขาสิว่าครูบาให้เลขเบิ้ลเลขผีบ้าก็ย่ามันเขาบอกอย่างไรครูบาให้จังซั่น
มีทุน ว่า
ซื้อเลยค่ะไม่ซื้อบ่อื่น
คนก็ซื้อนะซื้อเลขบอกตัวใดคือซื้อตัวนั้น
เอาสิไปครูบาสรุปให้ง่ายๆนี่ตัวนี้ก็ถือแน่นอนนี่ บ่แม่นครูบาเว้าเด้ อันนี้ถือ 100% เพราะว่าครูบาฝันเฮาก็ฝันเลยล่ะนี่
755
เบิ่งครูบาสิเขียนให้
เอาตัวแน่นอนนั่นล่ะให้
เอาก็แน่นอนตัว755เพิ่นสิเอาหลายตัวก็สิให้เนาะครูขวัญเนาะ
กันนั่นละมักแน่นอนนั่นล่ะให้มันตรงให้มันซื้อคือช่วงไม่ออกซื้อมานี่
บ่แม่นครูบาเว้าเด้
อันคดๆเคล็ดๆอย่าเอาให้มันปึก
มันมีแค่นี้แหละเลขนะบ่แม่นครูบาเว้าดอก
จัดเลยค่ะซื้อได้เลข
แม่ออกมาก็ซื่อๆจังซี่ล่ะตรงๆจังซี่ล่ะ
บ่อัน
นี่แต่บุญธรรมมันสิเป็นเลขนะครับมันสิเป็นคือเป็นตัวนั้นครับมันสิลง ครับบ่ลงคือออก55คือเก้าเข้าใจบ่ เผลอๆออก
มันจะเป็น 755 722
เอา2กับ5ตัวเดียวกันปีนแล้วเนาะปรับแล้วเนาะ
ครับ
เอาดีเด้
แต่44มันใจล่างมาครูบา
เอาเขาถิ่มลงใต้ก็สิบ่เป็นใจบ่เฮ้ย
โอ้จะเป็นทางไต่เลย เป็นเลขล่างเป็นเลขไต่ทางลุม
ห้ามันออกทางล่างทางบนอยู่นี่เจ้าสิจังได๋เอา แม่นอยู่บ่
โอ้ตี
อันนี้เป็นตัวกันได้ตัวกันได้นี่แต่ตัวเขาบอกคือตัวนี้เด้
752
แต่ครูบาบ่อยากให้หลายแหม
755 ครับ
755เอาว่าลงอีกเด้
22 722
ก็ซื้อ755 22 55 22 44ล่าง จบ แม่นอยู่บ่ ก็เขียนล่างให้เขาเจ้า44นี่ง่าย
ครับ แม่น ถึกแล้วครับถึกแล้ว
เอา แม่นความครูบาเด้55กับ22ตัวเดียวกันแม่นบ่
ครับ
เมื่อคืนก็ฝันหรอกครับแม่นหยังอยู่ว่าเด้อเป็น722ครูบาบ่
เลขเป่าก็ซื้อง่ายกว่า
ด้วยเป็นตัวกันไว้จังหน่อยหัวครูบา722
เอา5กับ2ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
มันเป็นเลขตัวเดียวกันนี่นั่น แค่มันเป็นเลขเป่าหลายซื้อแม่นอยู่บ่
ครับ
เอาแม่นความครูบาเด้ ผีบอกคนคนบอกขึ้นเด้
ถ้าตัดสองตัวกับ755 7555 55บ่ต้องกลับ
แม่นต้องจะไปกลับจังไดเด้
ครับ
7557ไปละที
7557 55 มีแค่นี้
โอ้ย คือหลายตัว
55 44 44ล่าง